ค่อยๆ ครับ ครับ ขอสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งเห็ดปวกครับ หลังจากที่ฝนตกได้ 3 มื้อเนาะพี่น้อง 3-4 มื้อนี่แหละ ก็เลยว่าเห็ดปวกก็น่าสิออกเนาะ เพราะว่าฝนก็แห้งอยู่ ก็เลยมาเลาะเบิ่งครับพี่น้อง ปรากฏว่าออกอีหลีครับพี่น้อง เดี๋ยวผมให้เบิ่งนะครับ ยังน้อยอยู่ครับ แต่ว่าจำเป็นต้องเอาอยู่ครับ จะหักใหม่ ขุดแบบนี้เนาะ ครับผม ต้องเกาเอาครับ นี่ ครับ โอ้ ฮากไม้หลาย ที่เก็บก็ประมาณนี้ครับ แทงลงไปแล้วก็งัดขึ้นเนาะพี่น้อง แทงตัดขาเนาะ นี่ครับ ทำการถอนเอาครับ มีฮากไม้ นี่ครับผม ตัวนี้มันจะเป็นส่วนที่มันงอกขึ้นมาจากเจ้าปลวกนะครับ ตัวนี้เขาก็เอากลับไปคืนก็ได้ครับพี่น้อง ให้ปลวกมันกินต่อไปเนาะ ปลวกมันก็จะได้มีเชื้อเห็ดต่ออีก กำลังงามๆ นี่เป็นเห็ดอันนั้นเด้อ เห็ดปลวกสำกลาง เห็ดปลวกขาวครับ วิธีการเก็บเห็ดปวกนะครับ แทงตัดขาเลย นี่ก็ลุก สิได้ประมาณนี้เนาะ กำลังงามๆ ตัดบ่ถืก สวยครับผม งามเลยพี่น้อง นี่ครับ ดอกงามๆเลย นี่ครับ นี่นะครับ เห็ดหมู่นี้เนาะ ถือว่าได้แน่อยู่ครับ ดอกก็บ่แม่นดอกน้อยเด้พี่น้อง ดอกน้อยแน่ใหญ่แน่แล้วเนาะ ดอกอ้วนๆ นี่ครับ นี่ครับผม รุ่นนี้กำลังหวานนะครับ หวานกรอบครับ กินดิบก็ได้เลยครับ นี่ครับ โอ้ สวย พี่น้อง หลังจากย่างหาจนเมื่อยแล้วครับ จะเริ่มสิหิวข้าวแล้วเนาะ แต่ก็หายหิวอยู่แล้วครับ มาพ้ออีกละหมู่หนึ่งพี่น้อง แต่อันนี้มันออก คือสิออกตั้งแต่มื้อช่วงเมื่อคืนแล้วมั้งครับ เพราะมีดอกบานนะครับพี่น้อง ปกติแล้วเห็ดหมู่นี้ทุกปีนี่สิออกหลายนะครับ แต่ว่าปีนี้ยังบ่ทันฮู้เนาะครับ ยังบ่ทันได้เปิดใบไม้เบิ่งเลย เอาแบบสดๆเลยพี่น้อง ได้ให้เบิ่งนะครับ นี่ครับพี่น้อง ตรงนั้นจะมีดอกบานเนาะ นี่ครับ บานอยู่นั่นเนาะ นี่ครับผม ดอกหนึ่งกำลังออก กำลังสิบานครับพี่น้อง ปกติเลยเห็ดหมู่นี้สิออกไปหลายพุ้นเนาะ ตามที่ผมเคยเก็บนะครับ สิออกจากนี้ไปเลย จากนี้แล้วก็ไหลๆย้ายๆออกไปทางพุ้นเนาะครับ เดี๋ยวเราลองไปเปิดใบไม้เบิ่งทางพุ้นครับ ว่าสิออกบ่นะครับผม ครับ ออกมาพี้ดีครับพี่น้อง เห็นบ่ อย่างงามเลย มันจุ่มเลยครับ นี่ นี่ครับผม ซุ่มหนึ่งนะ อะไรดูไปเรื่อยๆครับ ไปไวบ่ได้ครับ มีการเหยียบ ตรงนี้บ่มีเนาะ ตรงนี้น่าจะมี เห็นใบไม้สีเพิ่งๆเนาะ โอ้ย ซุ่มนี่ก็บานละ พี่น้อง อู้ ออกไปพุ่นครับ ครับผม นี่ นี่เนาะ ปีนี้คือออกบ่หลายวะ ต้องค่อยๆเก็บใบไม้ออกนะครับ ครับ ลุ้นครับพี่น้อง <laughs> เปิดใบใหม่ทีละใบนะ เฮ็ดแฮงบ่ได้นะครับ เดี๋ยวหักเบิดนะครับ เดี๋ยวดอกสิหลุด ดอกหลุดนี่เสียราคาอย่างนี้ <laughs> โอ้โห ครับผม โอ้โห ครับผม สุดครับ นี่ มันออกหลายอยู่นี่ต้น ครับผม นี่นะครับ ซุมนี้สิดอกบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับ นี่ครับ นี่คือเห็ดที่บ้านผมเอิ้นว่าเห็ดซำกลางนะพี่น้องครับ นี่ครับผม เห็ดแนวนี้สิออกหลายนะครับ ออกหมู่ใหญ่ แต่ว่าดอกก็สิบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะครับ บ่ใหญ่คือเห็ดปวกที่เก็บรุ่นที่แล้วเนาะ รุ่นที่แล้วเป็นเห็ดปวกใหญ่ครับ รุ่นนี้เป็นเห็ดปวกขาว บ้านผมจะเอิ้นเห็ดซ้ำกลางเนาะพี่น้อง มันก็สิดอกน้อย ดอกน้อยปลาจักหน่อย บานครับ ดอกนี้ครับ สวยครับตัวนี้ สรุปเนาะพี่น้องครับ เห็ดที่ผมเห็นทีแรกที่มีดอกบานอยู่สองสามดอกนี่เนาะ สามดอก ตัวนี้นี่สิเป็นเห็ด ตัวนี้นี่สิเป็นเห็ดกับคนละอย่างกับที่ผมเก็บมื้อวงหนึ่งเนาะ นี่ครับ มันสิคนละอย่างกัน อันนี้คือเห็ดซ้ำกลางเนาะที่ผมเก็บ อันนี้สิเป็นเห็ดปวกใหญ่ตกค้างเนาะพี่น้อง เป็นเห็ดหลังดำ ซึ่งอันนี้น่าจะออกก่อนซุมนี้อยู่นี่ เพราะว่าบานหมดแล้วนะครับ อันนี้เป็นเห็ดหลังดำเด้อพี่น้อง ดอกใหญ่ๆนี่ นี่ครับ ดอกใหญ่ บ้านผมสิเอิ้นเห็ดปวกใหญ่หลังดำเนาะดอกสิบ่คือกันเลยพี่น้อง ต่างกันอยู่ เนี่ยจูมดอก คนละอย่างครับ เนี่ยพี่น้องเบิ่งเนาะ ชัดๆเลย นี่ครับ ตัวนี้คือเห็ดปวกใหญ่ ตัวนี้คือเห็ดสำกลางครับพี่น้อง โอเคครับเดี๋ยวเบิ่งอีกครับ ครับ โอ้ดีหลายแล้วครับเห็ดมูนี่ นี่ครับ เห็ดปวกซุ่มนี่เนาะ เก็บแล้วแล้วพี่น้อง ซุ่มนี่ น่าสิได้ประมาณจักกิโลหนึ่งครับพี่น้อง ส่วนอีก ซุ่มหนึ่งที่ผมเก็บมาตอนนั้นเนาะ ตัวนี้มัน สิเป็นเห็ดใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้ก็ น่าสิบ่ถึงโลพี่น้อง สิได้อยู่ประมาณ 7-8 ขีดนะเนาะ ว่าต้นนี้มันหนักเลยครับพี่น้องเห็ดเกิดใหม่นี่มันสิหนักเนาะมันก็ดอกว่าแม่นดอกน้อยเนาะ ดอกใหญ่เลยครับนี่ ถือว่าใหญ่แล้วครับ เห็ดแนวนี้สิหนักเนาะเห็ดรุ่นแบบซ้ำนี้มันสิน้ำหนักดีเนาะ ส่วนนี้มันส่วนใหญ่มันสิเป็นเห็ดบาน นะครับ น้ำหนักก็พอดีปานใด โอเคครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ใส่แยกกันเนาะเห็ดคนละหมู่คนละซุ่มเนาะ ไปครับพี่น้อง กลับบ้านครับ ถือว่าหมานอยู่นะครับสำหรับเห็ดปวกรุ่นนี้เนาะ ออกอีกแล้วครับพี่น้อง <laughs> โอ้ดีครับ คืออยู่มาสิได้อดรับอดนอนดีละ ไปครับผมขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับเบิ่งรับชมนะครับ จังใดก็อย่าลืม กดไลค์กดติดตาม ให้นำแน่นะครับพี่น้อง ครับขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ